พบกับรายการวัคซีนออนไลน์นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตอนนี้กับดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นค่ะ และช่วงนี้นะคะอยู่กับครูไซเบอร์นะคะ ร้อยตำรวจเอกทัชชัยทรัพย์สืบวงศ์ค่ะ จากตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนกันในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่เราจะมาติดตามนะคะ หลังจากที่เรารู้ตัวว่าตกเป็นเหยื่อของกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพในการถูกหลอกโอนเงินไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ได้โทรศัพท์ไปแจ้งอายัดกับทางธนาคารต้นทางไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นพี่น้องประชาชนจะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรคะ
อ่าพอเราแจ้งจากธนาคารมาแล้วนะครับธนาคารก็จะให้เลขรับแจ้งความสำหรับธนาคารมานะครับ
ค่ะ
เฉพาะซึ่งตรงนี้เราต้องจดและเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อนำไปแจ้งกับตำรวจอีกทีหนึ่งเพราะการแจ้งกับธนาคารเนี่ยคือการอายัดบัญชีเท่านั้นยังไม่ใช่การแจ้งความนะครับ
อืม ค่ะ อ่าใช่ แจ้งอายัดบัญชีก่อนนะ
ใช่ครับเราต้องนำเลขจากที่ธนาคารให้เนี่ยไปติดต่อกับตำรวจเพื่อเชื่อมโยงกันจะได้มีการอายัดต่อเนื่องและจะได้มีการคืนเงินได้อย่างถูกต้องนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแล้วพอทีนี้เราก็ต้องถึงเวลาต้องไปแจ้งความกันแล้วใช่ไหมครับ
อ่า ต้องเตรียมหลักฐานเอกสารอะไรบ้างคะ
อ่า อ่าอันดับแรกเราก็ต้องมีเลขที่ธนาคารให้เรามาก่อนนะครับว่าเป็นเลขยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็เวลาไปแจ้งต้องมีบัตรประชาชนตัวจริงครับ
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องใช้เลขบัตรทำไมต้องเอาบัตรประชาชนตัวจริงไปแจ้งความด้วยครับเพราะว่า
อ่าเพราะอะไรคะ
เพราะว่าในระบบนี้ต้องมีการยืนยันตัวตนและมีการแจ้งความออนไลน์เพื่ออะไรครับ
อ่ายืนยันตัวตนอืม
ถามว่าทุกที่เราเราไปแจ้งความที่สถานีตำรวจก็ได้ถูกไหมครับแต่ว่าในคดีออนไลน์เนี่ยถ้ามีการถ้าท่านแจ้งความออนไลน์เนี่ยท่านก็จะสามารถมีการติดตามผ่านระบบออนไลน์ได้เช่นเดียวกัน่
ค่ะ อ่าใช ค่ะ
นะครับอ่ะพอหนึ่งมีบัตรประชาชนตัวจริงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีเลขสำหรับที่ธนาคารให้มาสำหรับการอายัดบัญชีแล้วจะไปแจ้งความแล้วท่านก็ต้องแนบหลักฐานว่าท่านเนี่ยถูกหลอกอย่างไร
อ่าเพื่อไปแจ้งความค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยรู้ได้ว่าเป็นความผิดฐานไหนและจะได้ดำเนินการกับคนร้ายได้อย่างถูกต้องครับก็ต้องดูว่าท่านเนี่ยถูกหลอกผ่านช่องทางไหนครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีการแชทคุยถูกไหมครับ
อ่า
ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเช่นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะทางไลน์ทางแชท ค่ะ
เราก็ต้องแคป
อืมแคปหน้าจออ่า
แล้วก็ปริ้นให้กับตำรวจใช่ครับ
ปริ้นออกมาค่ะ
หรือว่าแคปเป็นไฟล์ไว้ครับเพราะว่าแล้วส่งให้กับตำรวจเพื่อว่าไปแจ้งความออนไลน์ที่สถานีตำรวจทีนึงเพราะว่า
อืม
หลักฐานทุกอย่างจะถูกเก็บไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดถามว่าเอ๊ะพี่ครับแล้วทำไมต้องเพิ่มความยุ่งยากแบบนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่หลายๆหน่วยจะได้ช่วยในการติดตามเงินคืนให้กับท่านยังไงล่ะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าท่านไม่แจ้งความออนไลน์เนี่ยจดไว้ในกระดาษใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วคนอื่นจะมาดูได้ยังไงล่ะครับก็จะมีตำรวจหลายที่ช่วยดู
อ่า
ช่วยดูทุกคนก็จะเห็นข้อมูลของท่านหมดและข้อมูลของท่านถ้าคนร้ายเนี่ยื
ค่ะ อ ม
ใช้บัญชีที่หลอกให้ท่านโอนไปเนี่ยหลอกหลายๆคนคดีก็จะเชื่อมโยงกัน
ค่ะมันก็จะมาถึงจุดที่เราก็จะป้องกันได้นะคะคือรู้ตัวได้เร็ว
ใช่ครับ ใช่แล้วก็จะมีการติดตามได้ง่ายเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
มีคนช่วยทำหลายคนดีกว่าทำคนเดียวถูกไหมครับ
อืม อืม ค่ะ แสดงว่าสามารถไปแจ้งความออนไลน์ได้ ซึ่งมีช่องทาง
ใช่ครับ
ให้เข้าไปแจ้ง เข้าไปได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างคะ
การแจ้งออนไลน์ถ้าท่านไม่รู้ว่าเข้าเว็บไซต์เว็บไซต์ที่เราใช้นะครับก็คือ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม
ค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท
ไทยโพลิสออนไลน์ดอท
ไทยโพลิส
คอม
ออนไลน์ ดอท คอมค่ะ
เอ๊ะแล้วถ้าจำไม่ได้ทำยังไงครับพี่มันยาวเหลือเกิน
อ่าไป search ดูข้อมูลได้ไหมคะน่าจะเจอง่ายอ่า
อ่าไป search ใน Search Engine หรือใน Google หรือในอะไรก็ได้ครับพิมพ์คำว่าแจ้งความออนไลน์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะขึ้นมาอันแรกเลยแล้วก็เข้าไปได้เลยครับ
อ่าก็คลิกเข้าไปได้ แล้วถ้าแจ้งความผ่านออนไลน์แล้วต้องไปแจ้งที่สภ.ได้อีกไหมคะ
อ่าการแจ้งความออนการแจ้งความออนไลน์เนี่ยคือการลงข้อมูลเบื้องต้นถามว่าต้องไปที่สภ.อีกไหมต้องไปครับ
ค่ะ ค่ะต้องไปด้วยอ๋อ
ใช่ครับเพราะตอนนี้กฎหมายของเราประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย
ค่ะ
ยังกำหนดหลักเกณฑ์ไว้อยู่ว่ายังไงก็ต้องไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนอยู่ดีแต่มันก็จะประกอบการแจ้งให้ได้เร็วขึ้นครับ
อืม ค่ะ อ่า งั้นก็เป็นข้อดีนะคะ สำหรับการที่เรารู้ตัวแล้วก็รีบรวบรวมนะคะ ข้อมูลหลักฐานต่างๆ ทั้ง เอ่อ ผ่านการแชทการไลน์กัน แล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นเอกสารนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปแจ้งความออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิส
โพลิสออนไลน์
ออนไลน์ดอทคอม
ดอทคอม
นะคะ แล้วก็เอกสารทั้งหมดนั่นแหละก็รวบรวมไว้แล้วก็ไปแจ้งความได้ที่สภ.ใกล้บ้านท่านนะคะ
อ่าอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
แล้วถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ทำยังไงอะครับ
อ่า ทำอย่างไรได้บ้างคะ
แล้วถ้าท่านประชาชนทั้งหลายที่ไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีจะทำไงดีครับ
อื มค่ะ มีตัวช่วยไหมคะ
มีครับมีสายด่วนในการแจ้งความออนไลน์ครับ
อ่ามีสายด่วน อ่า
โทรไปที่เบอร์หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับ
ค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ค่ะ
ใช่ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรับแจ้งความออนไลน์แล้วก็คีย์ให้กับท่าน
อืม ค่ะ
ส่วนหลักฐานเพิ่มเติมก็ท่านจะมีพนักงานสอบสวนโทรมานัดหมายท่านไปพบที่สถานีตำรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วท่านค่อย
ค่ะ
มอบให้พนักงานสอบสวนเมื่อไปแจ้งก็ได้ครับ
อ่า ก็จะสะดวกรวดเร็วในการติดตามมากขึ้นนะคะนี่เป็นข้อมูลเพื่อช่วยในการเตือนภัยนะคะ
ครับ
สำหรับรายการของเราวัคซีนออนไลน์ค่ะ รู้เท่าทันภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ